สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับคณิตศาสตร์เล่มสองบทที่สี่เรื่องสถิติหนึ่งนะครับ สถิติหนึ่งเนี่ยเขาจะพูดถึงเออเป็นเชิงการตอบคำถามเป็นการดูกราฟมากกว่านะยังไม่มีคำนวณอะไรลึกนะครับ นะครับมาดูแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง เลยนะครับหน้าหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดนะครับผมเขาให้เราพิจารณาคำถามต่อไปนี้ว่าว่าเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่ คำถามทางสถิติหรือไม่นะครับเรามาดูข้อหนึ่งเลยครับ นักเรียนของโรงเรียนชื่นปัญญาครับชอบไปเที่ยวทะเล หรือภูเขามากกว่ากันครับเป็นไหม เนี่ยเป็นข้อมูลเชิงสถิติไหมเป็นคำถาม ทางสถิติไหม เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนนะครับ คำตอบคำตอบ จะเป็นว่าตัวนี้ เพราะเดี๋ยวกูจะไว้เขียนนะครับ ไว้เขียนตอบ อ่ะข้อหนึ่งตอบครับ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบนะครับ ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรครับเป็นไหม คำถามทางสถิติเป็นครับผมเพราะว่าเขามีการเก็บรวบรวมข้อมูลครับข้อหนึ่งตอบ ต้องตอบว่าเป็นครับ เป็นคำถาม คำถามนะ เป็นคำถาม ทาง ทางสถิติครับผม สถิติ เพราะ มีการเก็บ ข้อมูลแน่นอน จริงไหม มีการเก็บข้อมูลไง นะครับ เราสังเกตครับเห็นไหม เขาถามนักเรียนของโรงเรียนชื่นปัญญาครับนั่นแสดงว่าต้องมีการเก็บข้อมูลว่าทะเลหรือภูเขาต้องมีการเปรียบเทียบ นะครับข้อแตกต่างกัน นะครับว่าใครจะชอบทะเลก็ได้หรือจะชอบภูเขาก็ได้ครับ เอ่อนะฮะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ นะครับว่า นักเรียน อันนี้อันนี้อันนี้เขียนได้หลายแบบนะ ว่านักเรียนชอบ ทะเล หรือ ภูเขา ก็ได้เนี่ยเขียนบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอ นะครับ มีการเก็บสถิติครับก็เราไปถามนักเรียนดูนะครับ นะว่ามีชอบหรือไม่ชอบนะครับผมโอเคนะ มันมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยความหมายทั้งโรงเรียนเลยก็เก็บเป็นสถิติได้ครับมาดูข้อสองครับ นนท์ชอบรับประทานข้าวผัดปูนนท์คนเดียว นนท์คนเดียวไม่ใช่เชิงสถิตินะครับมันเก็บรวบรวมข้อมูลไม่ได้นะครับนนท์นะครับ นนท์ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นคำถาม ทางสถิติครับ เพราะอะไร เพราะคำตอบ มีแค่ คำตอบเดียว ก็มีของนนท์คนเดียวครับ มีคำตอบเดียว ก็ไม่เป็นข้อมูลเชิงสถิตินะครับไม่ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลนนท์มีอยู่คนเดียว ถ้าถามว่า นักเรียนโรงเรียนนี้ชอบรับประทานข้าวผัดปูหรือไม่เนี่ยอันนี้มีละนักเรียนเนี่ยต้องไปถามหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูต่อข้อสามครับ ข้อข้อหนึ่งลบนะ ข้อหนึ่งน่าจะเสร็จแล้ว ข้อสามครับ ข้อสามตอบ รายการโทรทัศน์ประเภทใดที่ประชาชนวัยทำงานในประเทศไทยชื่นชอบอันนี้ก็ตอบคล้ายๆข้อหนึ่งเมื่อกี้นะ ก็ถามประชาชนวัยทำงานครับเยอะแยะไปหมดครับเป็นคำถามครับเป็น คำถาม ทาง สถิตินะครับเพราะ ครูก็จะใช้คำตอบเดิมแหละเพราะ มีการเก็บ ข้อมูล จากจากใครครับจากประชาชนก็ได้จากประชาชน วัยทำงาน นะครับตัวนี้นะ วัยทำงานอาจจะเป็นเออเขาชอบอะไรก็พูดมาก็ได้ครับเช่นชอบสารคดีเอ่อละครน้ำเน่าหลังข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับชอบดูรายการทอล์กโชว์ชอบดู เอ่อรายการข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ รายการโทรทัศน์มีหลายแบบครับมีหลายอย่างครับประเภทไหนสนุกสนานสารคดีหนังละครอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะ ถ้ามีการเก็บข้อมูลมากกว่าหนึ่งสิ่งครับมันจะเป็นคำถามทางสถิติอยู่แล้วครับ มาดูข้อสี่ต่อครับประสบการณ์ ชั่วโมงบินของนักบินสายการบิน แกนแอร์ เป็นเท่าไหร่ ก็ถามนักบินของแกนแอร์ครับนักบินของแกนแอร์น่าจะไม่มีอยู่คนเดียวแน่นอน ของกรีนแอร์ไม่ใช่แกนแอร์ กรีนแอร์ครับ นะครับไม่มีคนเดียวแน่นอนครับมันต้องมีหลายคนถูกต้องไหมคนหนึ่งอาจจะตอบผมบินได้สามวันครับอีกคนหนึ่งตอบผมบินได้ห้าปีครับมีประสบการณ์ต่างกันถูกต้องไหมนั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ เป็นคำถามครับ เป็นคำถามทาง สถิติครับเพราะมีการเก็บข้อมูลนั่นแหละเพราะ เพราะมี มีอะไรเนี่ยมีหลายคำตอบปะ นะ นะ เพราะมีการเก็บข้อมูลก็ได้อ้างแต่มีการเก็บข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยแหละเรานะ มีการเก็บข้อมูลนะครับ ชั่วโมงบิน นะครับชั่วโมง บินก็คือประสบการณ์ในการบินนั่นแหละ ของ นักบิน นะครับตอบประมาณนี้พอนะครับผมคือสังเกตง่ายๆข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสังเกตหนึ่ง สาม สี่เนี่ยเป็นคำถามทางสถิติเพราะมีการเก็บรวบมูลรวบรวมข้อมูลจากข้อมูลหลายหลายแห่งหลายที่ไปถามหลายคน นะครับนะอันนี้ไปถามนักเรียนโรงเรียนชื่นปัญญาอันนี้ไปถามอะไรครับประชาชนวัยทำงานข้อนี้ก็ไปถาม นักบินครับของสายการบินแกนแอร์เนี่ยเห็นไหม แต่ข้อสองไม่เป็นเพราะไปถามไอ้นนท์คนเดียวเลยไม่เป็น ลองแยกแยะให้ออกนะครับ มาดูข้อห้าครับ ข้อห้าเขาบอกว่าอะไรครับ ข้อห้าเขาบอกจำนวน ตันต่อไร่ของข้าวหอมมะลิที่ผลิตได้ใน ภาคกลางของประเทศไทย ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามทางสถิติหรือเปล่าครับ นะครับของภาคกลางไง นะ จำนวนตันต่อไร่ นะครับของมะลิในภาคกลางของประเทศไทยในภาคกลางของประเทศไทยมีกี่จังหวัดล่ะครับมีตั้งเยอะ นะภาคกลางมีกี่จังหวัดลองไป search หาดูนะอันนี้ครูไม่ชัวร์เหมือนกันนะ มีหลาย มีหลายที่ครับไปถามมาจากหลายที่นั้นแสดงว่าข้อห้าก็เป็นครับผม เป็นคำถาม ทางสถิติครับสถิติสถิติสถิตินะครับ เพราะ มีการ เก็บข้อมูล จากสถาน ที่ ต่างๆของภาคกลางแล้วกันนะครับผมอันนี้เขียนง่ายๆนะครับอ่ะ นะครับ มาดูต่อครับลบครับข้อข้อหกครับข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าอะไรครับข้อหก เขาบอกว่าจำนวนน้ำดื่มที่ร้านชื่นใจขายได้ในวันลอยกระทงโอ้ ร้านชื่นใจร้านเดียวเลย ตอบเลยครับไม่เป็นครับผม คำถาม ทางสถิตินะครับ ถ้าถามร้านค้าในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอันนั้นอาจจะเป็นสถิติได้เพราะร้านค้ามีหลายที่แต่นี่ร้านชื่นใจเลย นะครับอันนี้เพราะอะไร เพราะมีร้าน ชื่นใจ เพียง ล้านเดียว จบครับประมาณนี้อ่ะ นี่เห็นไหมสังเกตข้อที่ไม่เป็นคำถามคือข้อสองกับข้อหกเพราะมีคนตอบเพียงแค่คนเดียวหรือที่เดียวมันเลยไม่เป็นนะครับผม โอเคนะ อ่าลบตัวนี้นะครับเสร็จแล้ว มาดูต่อข้อสองครับ ข้อสองด้านล่างนี่ข้อสองนี่ ข้อสองพิจารณาคำถามในแต่ละข้อต่อนี้ว่าเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่หากเขียนว่าไม่เป็นคำถามทางสถิติให้ปรับคำถามนั้นเป็นคำถามทางสถิติครับ ถ้ามันเป็นก็ตอบว่าเป็นไม่ต้องแก้แต่ถ้าไม่เป็น ให้เปลี่ยน ให้มันเป็น ดูข้อหนึ่งก่อนเลยครับ ข้อหนึ่งเขาบอกในการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีปีการศึกษานี้ชาติชอบกิจกรรมใดมากไอชาติคนเดียว แต่ชาติคนเดียวไม่เป็นครับ ไม่เป็น คำถาม ทางสถิติครับไปถามชาติคนเดียวทำไมอ่ะมันจะเป็นได้ไงอ่ะ ต้องแก้เป็นยังไงนะครับต้องปรับเป็นอ่าเขียนนะครับ ปรับเป็น ปรับเป็นอะไรครับ นักเรียนก็ได้ลูกเสือก็ได้นะ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรไม่ใช่ชาติคนเดียวคือนักเรียนนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับนักเรียนนะครับ นักเรียนทำไมนักเรียนที่ เข้าค่าย ลูกเสือครับ เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีอ่ะมีเนตรนารีด้วยลูกเสือเนตรนารี ชอบ เนตรนาปีเนตรนารีรีรีรอเรือดิ ชอบ กิจกรรม ใด มากที่สุดนี่ไง ก็เปลี่ยนจากชาตินะครับเห็นไหมเปลี่ยนจากคำว่าชาติเนี่ยชาติคนเดียวเนี่ยให้เปลี่ยนให้เป็นนักเรียน ทั้งหมดนักเรียนที่เข้าค่ายลูกเสือเนี่ยชอบกิจกรรมใดกิจกรรมใดมากที่สุดแค่นั้นเอง มาดูข้อสองครับ ข้อสองเขาบอกว่าเยาวชนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละกี่ชั่วโมงอันนี้เป็นครับเห็นไหม เยาวชนไทยตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบแปด เรามีหลายคนไง นั่นแสดงว่าตอบครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะครับก็ตอบว่าเป็นคำถามทางสถิตินะครับข้อสองนะ ข้อสองก็ตอบนะครับเป็น คำถาม ทาง สถิติครับ นี่ไง มีคนตอบหลายคนครับนี่ ข้อสามปริมาณน้ำตาลในนมเปรี้ยวที่ขายในท้องตลาดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรสุทธิครับ มันเป็นเน้นของอะไรครับเนี่ยของนมเปรี้ยวใช่ไหมเนี่ยที่ขายตามท้องตลาดนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาตรสุทธิ นั้นแสดงว่านมเปรี้ยวมันอาจจะมีหลายยี่ห้อหรือเปล่าครับในท้องตลาดถูกต้องไหม นะนมเปรี้ยวอะครับมันจะมีหลายอย่างนะครับโอเคเนาะนั้นแสดงว่าข้อสามเนี่ยเป็นแล้วเหมือนกันครับนะ เป็นคำถาม ทางสถิติครับ นะเพราะนมเปรี้ยวในท้องตลาดอาจจะมี สองเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่ได้ครับมันมีหลายมากกว่าหนึ่งนะ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวมากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับข้อสี่ครับ ฉันนอนหลับวันละกี่ ฉันคนเดียวไม่เป็นอยู่แล้วครับ ข้อสี่ไม่เป็น คำถาม ทางสถิติครับ ไม่เป็นครับถ้าฉันคนเดียว ปรับครับ ปรับเป็น ปรับเป็นอะไรอ่ะเปลี่ยนจากฉันเป็นอะไร เป็นนักเรียนก็อ่ะเราพูดถึงม หนึ่ง อยู่นะอ่ะนักเรียน โรงเรียนอ่ะโรงเรียนอะไรโรงเรียน วัด ท่าไม้อ่ะนี่วัดท่าไม้ดังอ่ะ ชอบอะไรครับ ไม่ใช่ ชอบนักนักเรียนโรงเรียนวัดท่าไม้วัดท่ามะม่วงวัดต้นกีโดอะไรอะไรเงี้ยน้องอีโดยก็ว่าไปนะครับนักเรียนโรงเรียนวัดท่าไม้นะนี่สมมุติเฉยๆนะครับ เอ่อนอน หลับ วันละ กี่ ชั่วโมงนะ เนี่ย เราเปลี่ยนจากฉันนะครับเปลี่ยนจากฉันเป็นใครก็ได้ นะครับนักเรียนโรงเรียนเนี่ยครูโรงเรียนเนี่ยให้มันมากให้มีคำตอบมากกว่าหนึ่งคนนะครับมันก็จะเป็นคำถามทางสถิติแหละโอเคนะ โอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ